พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน
อ่าโธ่มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องดอกบักใหญ่บักใหญ่
โอ้ย
โอ้ยสนีนไปซับตัน
สาเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
เสียดายได้ตีนบักยาว
ได้เด้
อืมพี่น้อง อันนี้เป็นดอกกันบ้านเข่งเนาะ
บ้านเข่ง
บ้านเข่งกำลังดีพี่น้องยังไม่ได้เน่าเลยพี่น้อง
นี่ แม่น
ยังบ่มีดอกเน่าจักดอกเลยพี่น้องเอ้ยหมู่นี่นะ
นี่แต่บอกแบบว่าดอกพอดีพอดีเลย
แม่น
แล้วก็
เฮาเพาะมาในลายหมู่เลยเนาะสนีเนาะ
แม่น
เมื่อกี้เนี่ยน้องนัดเก็บกับหมู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้สนีเก็บอีกหมู่หนึ่งแต่ว่าเป็นอุ้มน้ำคลองคือกันพี่น้อง
แต่คนละส่วน
หมู่ไข่ๆกันนี่แหละ <laughs> ไข่ๆกันนี่แหละเฮาคิดว่าเฮาเบิดแล้วเนาะเฮาเก็บแล้วเนาะ
<laughs> ผู้เขาเก็บอยู่ทางหลังผู้เขาเก็บ
แม่นเฮาคิดว่าเฮาเก็บเบิดแล้วอย่างต่อมาปัดเอ้า เห็นอีก สนีเปิดกล้องต่อ กำลังสิกลับเมื่อพี่น้องเอ้ย
กระต่ายสนี่ยังบ่ได้
ว้าวพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นจุ่มจุบุจุบุอยู่สนี่
ใช้น้องนาดใช้
โอ้ย ผู้ผู้ทาง
เพิ่งสนี่สิครับเขานำออกด้วยน้องนาดจะได้กินเสียมสนี่ได้บาน
อ้าพี่น้อง
แล้วก็
พบพ่อกับสนีป่าน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมดหมดหมด
ขอแรงมกแรงใจจากพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาส้มในเด้อพี่น้องเด้อ หน้าก็ยังบริเล่ดอกข้าเมื่อเขาก็สิได้ดำหน้าต่อเนาะ
แม่น
เมื่อในได้ลกกาไปแม่พี่น้องเบาพิษ เมื่อในลกกาต่อลกกา จากมือสองมือแล้วก็สิลงไปดำหน้าทงทงไตแล้วพี่น้อง หน้าต้นตาลนะเนาะ อืม ดอกปักใหญ่เท่านี้พี่น้อง ดำดำสำหนึ่งบริหูได้เห็นได้เนาะสนี่เนาะ
แม่นอุ้ยหากสั่นพี่น้องเอ้ย
ดอกดำอะไรทับมันมืดนี่โอ้ย
สนี่ง่ายขึ้นวิธีเรียบร้อย
ป้า สนี่ง่ายขึ้นเลยให้เฮามาเบิ่งว่าซั่น
นี่
สนี่เพิ่นยังบ่เห็นวางกีนี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนสนี่เนาะ ลาบซาบจ้ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แม่นเบิดเลยมีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง มีแต่จุ่มๆทางนั้นพอสนีเขียวก็ถึก ทางในก็มีเลยสนี
ว้าคือมี
มีแต่น้ำป้าอีพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ จิมจีมเนี่ย อืม ทางในแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ทำสิได้ลาย พี่น้องเฮาคิดว่าเฮาบ่แม่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มาจิ้มจิ้มอีกซะนี่ อ้า
ใส่เห็ด
ป้าเหยียบหมุนมาเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดตีนสิฮะให้ใส่
แม่นว่าแต่โอ้ยเอาละมิ
ป้า หมุนไปเลยน้องหนัด้
โอ ยยังว่าเหยียบหมุนมาแล้วยังว่ามันดอกดำมาน่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
น้องหนัดในมั่วได้พี่น้องเราเหยียบเพชรสนี่ดำเบิด
เหยียบเฮ็ดสนีดำบ่ซะดอกมันดำ ป้าพี่น้อง มานแล้วโอ้ยดอกแบบนี้มันน่าเก็บน่าเก็บเนาะสนีเนาะ
เห็น
ถ้าดอกน้อยๆนะ
สนี่พี่น้องสนี่บอกให้น้องนัดเก็บแต่สนี่สิเก็บเอง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องขนาดปวดจะเก็บเพิ่นน่ะไม่ต้องบ่ต้องเพิ่นน่ะเป็นตากล้องให้นี่แหละเพิ่นน่ะเออเธอ
สนี่เก็บเองแบบนี้พี่น้อง
ป้า เถอะ ดับทันนี้โอ้จักปืนยังมาพิมพ์พี่
แบบว่าพี่น้องคนตาบอดเก็บเองก็ได้ ตาสนี่บ่ค่อยเห็นหงปานไหนพี่น้อง
ฝนตาดีบัดเหยียบเฮ็ดหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพราะว่าสนี่นะถูกแต่ยังน้อยพี่น้อง ถูกแลน้ำไห้น้ำหน้ากับแม่เลยขี้ดิน น้ำพุยอะไรพี่น้อง น้ำพุยน่ะกระเด็นเข้าตาสนี่
อืม
สนี่กะสีเนาะยังน้อย สีเลยก็เลยเป็นตาน่ะเกิดมันเหมาะเกิดมันเลี้ยวบ่เห็นจนไปหาหมอพี่น้อง หาหมอรักษาตาก็หึงเติบ สนี่ก็เลยกลายเป็นตาบ่ค่อยอยากเห็นหงปานใด
กลายเป็นตาแบบว่า
แบบตาพาง
ตาลัวๆตาพังๆเนาะ กลายเป็นตาเลือนไปเลย
แต่ก็อย่าสนี่บ่สนดอกพี่น้อง สนี่ยังมีแขกมีค่าหาอยู่หากินยังเห็นอยู่คือเก่านี่พี่น้อง
แต่ว่า
มานอยู่คือเก่านี่ เนาะ
แมน
อ้าน้องหนัดจะคือเป็นคนแนวนี้บ่น้องหนัด
เจียบหมุนไปเลยพอ
เพราะ ถามในน้องหนัดจะคือเป็นคนในนี้น้องนะ
สะอ่อนเนาะ นั่นๆทางนั้นทางนั้น อืม
เจ้าละเหยียบหมุนบ่ในหนานี่เนี่ย คอหักคอแงนเบิดเฮ็ดซะนี่
อืม บ่เห็นเนาะพี่น้องใบไม้ปกนะเราก็เลยบ่เห็น
ผู้ น้องเอ้ยน้องหนัดเหยียบนะ
โอ้ย พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆถ้าสิไปทางใดดีพี่น้องเอ้ยเฮาไปเฮาก็ยันเหยียบเห็ด
น้องหนัดนี่เป็นตาสร้างเลยพี่น้อง อยู่บงเก่าฮะแล้ว
เฮาก็สิคอยข้านไปแบบนี้เลยพี่น้อง นี่นะสนี่ ดอกน้อยๆนี่
โอ้ยสนี่สิเก็บ
มาเอาให้เบิดโลดนี่ตั้งแต่เหยียบเลยนี่
อืม คอหักเบิดน้องหนัด
อืมพี่น้องเลย อืมโธ่
น้ำปักมือ น้องเอ้ยน้ำกับปักมือบ่น้ำ
น้ำปักมือสนีพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง สาเหตุที่แบบว่า มาเห็นเห็ดลายพี่น้องเอ้ยขนาดว่าเห็นเห็ดเน่าเขายังถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยเนาะอันนี้เห็ดดีๆงามๆบ่สิบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง
สิไปเก็บ สิไปเก็บเห็ดเน่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะเห็ดงามๆบ่เห็นว่ะ
ก็หน่อยพี่ ก้อย จักหน่อยพี่น้องสิว่าโอ้ย อันปลาเห็ดกะบ่เห็นได้เด้ปฏิว่าเนาะ กลับไปว่าเห็นแต่เห็ดเน่าๆนี่นะ เห็ดดีๆบ่เห็นนำเขาเจ้า เฮาก็เลยแบบอดบ่ได้สิเห็นคนเดียวก็บ่ได้พี่น้องเฮาก็เลยให้พี่น้องเห็นนำเนาะ นี่นี่ทางนี้อุ้ยสนี่เอ้ย ทั้งดอกบานทั้งดอกกันจูมพี่น้อง เขากันอำลำ ทั้งบานทั้งจูม
เดี๋ยวน้องนัด
งัดเข้าไป
เมื่อนี้เป็นเมืองอ่ะ
สนี่เพิ่นมานมื้อนี้ ถ้าบ่มาก็น้องนัดคือสิบ่มานแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องนัดเป็นคนเห็น
น้องนัดนะเห็นเห็นดอกน้อยๆผู้สนี่เหยียบแตกเมื่อพี่น้อง
แม่น
สนี่บ่เห็นอันนี้ห้องสนี่นะผู้
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
แม่นคือกันกับสนี่นะพี่น้อง
อุปุอุปุอยู่
ตุปูตุปูดอกง่ายๆนี่
อืม สนี่ปิ่นมาด้วย ยุงจับหน้าผากตีอ่า
ยงกับเพิ่งจับหน้าผากนั่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาตะเกียบเพชรจนบ่ฮู้ว่ายุงกัดก็ยาดอก
แม่น นี่เห็นว่าสนีสิประมาณ
มาอยู่แล้ว
เมื่อนี้นะบริดำหน้าพี่น้องเบิ่งแต่มาเก็บเห็ดให้น้องพี่น้องเบิ่งน้องเมื่อ
คันได้ลายก็จักว่าสิได้ไปขายเห็ดบ่จักพี่น้อง
สนีนี่สนีนี่ ดอก สองสามดอกนี่โอ้ย
ใช่ เฮาล่ะบ่เห็นเลยได้พี่น้องจักไผเหยียบคอหักบ่เนี่ย
สนี่แหละขวด
สงสัยน้องนัดแน่ๆเลย
ขวดไปขวดมาคอหักปึ๊ด
แม่น
งัดเข้าไป
งัดเห็ดเนาะ บ่อนงัดก็อยู่แถว แถวห้วยแถวห้องนี่แหละพี่น้อง
ใกล้ๆหวยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใกล้กับหวยแล้วก็บ่ได้ใกล้กับไหนา
ออกไปกระทงหน้าเขาเจ้า
แม่น
หน้าเขาเจ้าได้หนิพี่น้อง
หูได้นี่นะสนี่เอ้ยสิมาเก็บเอาแต่ในนี่แหละเมื่อโลด
ต้องมาเบิ่งให้เลย
ต้องรอให้เสียเวลาหาเก็บเห็ดอัน
พี่น้องเฮา
เผานี่
เฮากับบ่ฮู้ล่วงหน้าเนาะ เพราะว่า อยู่พุ่นกับคันเฮาไปทันกับบ่ได้เผาเด้อ
แบบว่า แบบว่าเฮาบ่บ่เคยบ่ค่อยได้มาทางนี้นะพี่น้อง
โอ้ยแตกสำน้องหนัดเอ้ย
อันนี้เป็นทางหน้านะ เป็นทางหน้าเขาน้องไผ่นะทางนี้เนาะหน้าน้องไม้เนาะทางนี้
แม่น เลาะซะนี่ เอาเสื้อมันไว้คือเก่าพี่น้องคันเราดึงขึ้นมายาวๆเลยนะก็เด็ดไว้นั่น
อืม
แล้วก็เป็นอีกปีหน้า เพราะว่าเขามาเอาคูปีในนี่พี่น้อง
แมน
ถึงเขาสิบ่ได้มาเอาคูปีกับคนอื่นมาเอาได้จนเป็นหาพุ่นนะพี่น้องความความลายของเพิ่น
ถ้าแม่นถ้าบ่เจอนี่
เวลาเพิ่นออก
คนอื่นบ่เจอนี่หนาวทิพนี่เสียดายแย่เนาะซะนี่เนาะ
แม่เขาเจ้าค่าดำหน้าเลยก็สิบ่มีใครเห็นดอกนะ
อืมโธ่
จากผู้ใดเหยียบอันนี้ หุ่นเบิด
เฮ้ยไผสิเหยียบ
น้องนาดนี่เหยียบแต่เฮ็ดแน่นอน
ใครบอกเฮาสองคนไผสิเหยียบ
ฉันนี่ยังบ่ได้เข้ามาทางนี้เด้อ
อืม
ไม่ใส่อีกน้องนัดไม่ใส่อีก
พี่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 ทั้ง จุ่มจุ่มพี่น้องเอ้ยนี่หน่อยนะ อืม
แบบว่า
อืม
แบบว่าดอกอันค้าอยากอ่อนได้พี่น้องอันเฮ็ดยามนี่นะ
ขาพลอยๆเนาะสันมันสิเน่าไวซะบ่
ยามฝน
เถาไวเน่าไวเฮ็ดยาม
แม่
เก็บต่อไป นั่นน่ะซะนี่
อืม มันเทิงเทิงพุ่นลายมาแล้ว
โอ
ที่จะไป้เก็บดอกมาก่อน
มาเก็บเอาต้นส้มน้อยๆก่อน แต่สิเก็บทางใดดีพี่น้องเอ้ย พวกหาอย่าไปเก็บอันดอกใหญ่ๆพวกพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
ชนีหาเอาได้อยู่พุ่นนะพี่น้อง
แนมไปไกลๆก็เห็นนะมีแต่ขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่หาเอาอยู่พุ่นนะ
มาเก็บขาน้อยๆพี่ก่อนนี่นี่นี่ซะนี่ ดูทางซะนี่เก็บพี่น้องเอ้ยน้องนัดแล้วเป็นตากล้องให้
มันยังพ่นอยู่ก็มีได้น้องนัด
อื
อื่นมาเบิ่งด้วยน้องนัดเด้อ
ม อื่นถ้ามาเบิ่งแล้วก็เลาะลงจากหลุมเนาะ
อืม อุ้ยพลอยกับพลอยพลอยแต่เขาแค่เขาแค่พี่น้องเลย
โอ้ย
พลอยลีโลได้
ทมไว้ แต่ก็แค่ก็แค่แท้ๆได้
เหตุงามไหมเนาะ
แม่
พลอยลีโล
แม่แล้วเจ้า เห็ดยามนี่ ว้าวซันนี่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 
ใส่
แม่นเบิดเลย
อ้าย
พี่น้องหัวซอนร้อนอยู่คือนอนนี่พี่น้อง
เอา
เห็ดหัวซอนร้อนอยู่บ้าเถอะ ทางนี้ก็มีพี่น้อง อันนี้ก็หัวซอนรอนอยู่คือกัน
นี่น้องนัดน้องนัด ฉันสิเก็บเนาะ น้ำกับพอน้ำพี่น้อง
อืมคอยเด้อสนีเด้อเอาไปขาย
น้องนัดอยากไปขายแล้วพี่น้อง
แม่น อยากไปขายเอาเงินเลยพี่น้องเลย แต่ว่าขายเห็น ดอกน้อยๆนี่มันต้องแบบ ขายไปแล้ววะ มันต้องเน้นใส่ปักลายมันก็คือหน่อยได้เนี่ย
แม่ มันเห็ดดอกบ่ใหญ่เนาะ
บางทีเขาก็บริขายดอกพี่น้อง เสียดาย คันที่ใส่ละลายก็เสียดายเนาะมันเห็ดดอกหน่อย ใส่ละลายเพราะว่าเขาเขาเจ้าเพิ่นยังตีได้พี่น้องยังเห็นว่าหน่อยๆแม่นเพื่อสิได้ขายก็
เลือกอีกนะพี่น้อง
พอแห้ง
พอต้องอุกน้องน่ะได้เห็ดแล้ว เอาเมื่อแกงกิน
โอ้ยสนี่เอ้ย
ว้าย นี่น่ะน้องน่ะโอ้
อื ม
เจ้าน่ะบ่เปิง
มีแต่เฮ็ดกำลังเตะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เฮ้ย โมโหคนเก็บดิ โมโหตัวเอง โมโหตัวเอง โอ้
เก็บเอาเก็บเอา เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง ทมไว้เด้อนี่
ตัวเธอบ่อื่นมันเกิดเนาะ
เสือ นี่นี่ซะนี่
มันน้อยนะไว้บ่อื่นไปยัง อื่นก็บ่ยังดอกเนาะเนาะ
มา ปันว่าปันตัวเองมาหาผู้เดียวนี่ เฮาบ่มาเอาเขาเจ้าก็มาเอาเขาเจ้าแห่งสิงัดกลัวเฮาบ่จัก สิงัดปวกงัดหยังทิ่มบ่ได้บ่จัก
จะโมโหบ่เฮามาเอาก่อน
อืม อืมตำกันอีกเลย
โอ้ย
ตำกล่องเส้นตำกล่องกันนี่แหละ จะมาเป็นน้ำตากล่องบ่ได้เด้อพี่น้องลายตา
สลางอีกแล้ว เป็นยังไง นี่พี่น้อง
อืมเท่า ป้า พี่น้อง สางลางอยู่พี่น้องเลย พี่น้องสนี่กำลังสิเก็บดอกใหญ่พี่น้องเลย สนี่เห็นบ่เนาะ
เห็นสิ
ว้าวโปะโปะ
โอ้โห
อืม รูปกี่ดินออกไปน้ำอืม ทมไว้ซะนี่อืม อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเลย อืม โอ้ยขาด อืมสนีงัด อันใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมโถ่ ผู้ใดมาเห็นผู้ใดก็อยากเก็บพี่น้องเลย เบิ่งดอกคนพี่น้องเอาขึ้นมาตัวนั้นซะนี่ ไอ เอฟ ซี เบิ่งตีนมันกะคัก ป้า ตัวปลาลุง ดอกปลาใหญ่ แต่ล่างออกง่ายขี้ดินนะพี่น้อง
แม่ ดินเป็นดินสไลด์หวย
อันนี้มันเป็นขี้ดินหวยขี้ดินทรายขี้ดินหวยพี่น้องขี้ดินดำๆคันขี้ดินดากนะออกยาก
บ่แม่นดินด่า เขาก็ทมไว้คือเก่าพี่น้อง
อันนี้เวลาเราล้างเราก็ใส่เกลือลงไปนำแล้วมันสิออกง่าย
เบิดระบอน้องนั่นแหละ สะโพกสนิน้องเฮาก็สิได้เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่างออกมา มาน้องนัดพาซองกระตาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเด้อ
แดดอะไรได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใช้กระตานะ
แดดแห้งหลายพี่น้อง
มา
ดอกเห็ดนะสะอ่อนเลยนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งน้องนัดนะบังบัง
เบิ่งยามได้ก็สะอ่อน
บังขันผู้ชมเลย พี่น้อง เห็ดเฮาไอ้ต้อยอันนี้สิเป็นเห็ดเถาพี่น้อง
เห็ดเถาก็มีตูมอยู่ทั้งลุม
ตาเห็ดเถาอันนี้จุ่ม ไปเมื่อ พี่น้องเมื่อนี้เราก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง สบายดี